ติดอย่างนี้ไปไม่ได้แน่เลยค่ะพี่พีท เฮ้ย พอมีระบบนี้แล้วการขับออฟโรดอ่ะมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย
สวัสดีครับผมพีทสุวัฒน์ ลิมจิรพิญญา วันนี้จะมาสลัดภาพความเป็นนักแข่งหนึ่งวันเพราะผมมีนัดกับสาวไว้ ขับรถV-CROSS พาเที่ยวทั้งทีอ่ะ จะไปเส้นทางง่ายๆมันก็ดูปกติเกินไปเดี๋ยวจะออกพาไปลุยในเส้นทาง 4x4 บ้างสักหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเท่จังเลยนะคะ
อุ้ยขอบคุณที่ชม
หนูหมายถึงรถนะคะ ล้อเล่นค่ะไปเที่ยวกันดีกว่า
เดี๋ยวเจอกัน
ไปทางไหนคะจุดชมวิวใหม่ที่พี่บอกเนี่ย
ระดับนี้เดี๋ยวพี่พาไปทางพิเศษ
ได้ ทางพิเศษที่ว่านี่ทางด่วนเหรอคะมีด้วยเหรอคะทางด่วน
มีสิโดนจีพี่จ๋าเลย
เฮ้ย เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ พี่พีคะมาถูกทางใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกสีเนี่ยแหละทางด่วนพิเศษเลย
ถึงทางจะไม่เรียบแต่หนูก็เชื่อใจพี่พีทนะคะขับดีๆนะคะ
ไว้ใจได้เลย ไม่ไว้ใจพี่แต่ก็ไว้ใจรถได้ สบาย
ว้าว
เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
หมายถึงพี่
หมายถึงรถค่ะ
เราไปลุยกันต่อไหม
ได้ค่ะแต่เดี๋ยวค่ะขอขับได้ไหมคะ
ได้จะเอาคืนใช่ไหม
เปล่าอยากลองรถเฉยๆ
ไปลองกัน
เย้
โอเคจอดก่อน
ค่ะ
ตรงนี้นะครับเราต้องเข้า 4L อ่ะ
4L
บิด แล้วก็บิดเป็นขวา
นี่ อ่า
แล้วเราเข้าปุ๊บ
แล้วถ้าทางอย่างนี้เราจะขับยังไงดีอะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ดีแล้วเดินหน้า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะแนะนำมาให้ครับ
อึ๊บ ได้เลยค่ะ
ทางแบบนี้เราต้องสังเกตลายดีเราพยายามให้ล้อทั้ง4ล้อเนี่ยอยู่บนพื้นเกาะบนพื้น พยายามวางตำแหน่งล้อ แล้วเดินคันเร่งครับ
ไปตามลายเลยใช่ไหม
ใช่ไปตามลายครับเดี๋ยวขวา
อ๋อ
ค่อยๆ
เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้อะค่ะทำยังไงคะเนี่ย
ลองกดปุ่มนี้ดูก่อนครับ
ปุ่มไหนคะ
นี่ลองกดก่อน
ถ้ากดแล้วไม่ไปหนูไม่ขับนะ
ลองก่อนลองก่อน
อ่ะกดปึ๊บ
ลองไปเลย
เฮ้ย ได้เฉยอะ
ที่ผ่านมาได้เนี่ยเขาเรียกว่าโหมด Rough Terrain กับปุ่มเมื่อกี้หน้าที่ของระบบนี้จะกระจายแรงบิดจากล้อข้างที่หมุนฟรีไปยังข้างที่สามารถขับเคลื่อนรถได้เพื่อส่งกำลังให้ผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายครับ ระบบเนี้ยต่อให้คนที่ไม่มีทักษะเลยแล้วเรามาขับดูมันผ่านง่ายขึ้นมาก ใน V-Cross ก็มี e-Diff Lock ด้วยนะครับเหมาะสำหรับบางสถานการณ์และยังสามารถใช้ร่วมกับ Rough Terrain Mode ได้ด้วยนะครับ
พี่คะหนูว่าทางมันเอียงมากๆเลยนะคะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับ V-Cross ของเราสามารถปลายเอียงได้ถึง 49 องศาเลย
อ๋อ
และที่สำคัญน่ะเราสามารถเช็คกับหน้าจอได้อีก
อย่างนี้นี่เอง
เทคนิคการขึ้นทางชันเนี่ยครับเวลาเราขึ้นเนินนะครับเราพยายามเลี้ยงรอบคันเร่งไว้ ให้สม่ำเสมออย่าเวลายกคันเร่งอย่ายกหมดเพราะมันจะทำให้เกิดการกระตุกและการเติมคันเร่งครั้งต่อไปมันจะทำให้รถกระชากเราพยายามเลี้ยงรอบให้มันสม่ำเสมอไว้ครับแล้วรถมันจะขึ้นผ่านอุปสรรคแบบนิ่มนวล
ดีมากเลยค่ะ อุ้ยมันดูไม่ไปเลยค่ะพี่
งั้นเดี๋ยวพี่ลองเข้าโหมด Rough Terrain ให้ดู
ได้ค่ะ อ่ะ
อ่ะป้า
รับเลนนะ ดูดิจะลองไหมอ่ะเฮ้ย
เร่งไว้
อุ้ย
เร่งไว้
เฮ้ย
เร่งไว้
เฮ้ย ได้จริงๆด้วย
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนอกจากทางแบบนี้ใช้โหมด four low และ diff lock แล้วนะยังมี rough terrain เนี่ยที่เข้ามาช่วยในการผ่านอุปสรรคขึ้นไปอีกนะ
ว้าว
ง่ายไหม
ดีมากๆเลยค่ะแล้วทะเลเนี่ยโห
ไป เป็นไงบ้างครับสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะฟังก์ชัน Rough Terrain Mode นะคะ ใน V-Cross บอกเลยว่าเจ๋งมากๆ ขนาดหนูขับไม่เก่งอ่ะยังขึ้นมาได้เลยค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วโหมด rough terrain เราสุดยอดอยู่แล้ว
แต่ว่าพี่พีทเนี่ยก็เท่เหมือนกันนะคะเนี่ย
เอามาว้าวุ่นเลยทีนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
ได้เลยค่ะ
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
พี่พีทคะขอบคุณนะคะที่พามาเที่ยวที่สวยๆขนาดนี้แล้วก็สอนขับรถด้วย
ด้วยความยินดีเลย
เย้
ไปกลับกันดีกว่า
ไปแล้วเหรอ
แต่ รอบนี้พี่ขอขับกลับนะ
ไม่ให้ค่ะ
ก็จะขับอ่ะ
ไม่ <laughs> โอเค